สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระโปรงบานอีกกันอีกนะคะ วันนั้นที่ทำบานไม่เยอะแต่วันนี้จะบานเยอะนะคะ ใช้แพทเทิร์น ของเดิมนะคะ แล้วก็ตัดออกมา พอตัดออกมาแล้วก็มาวาง ทับกระดาษเป็นสันทบนะคะ แล้วเราก็โค้งอะค่ะ โค้งไปตามรอยนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โค้งสวยๆ แล้วเราก็ตัดออกมานะคะ พอตัดออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเวลาเราวางผ้านะคะ วางผ้ากระโปรง เราก็พับกระโปรงเป็น วางเฉลียงอะค่ะ วางเฉลียงแล้วเราก็พับสันทบไป ก็เวลา เราคลี่ออกมา เราก็จะได้เป็นกระโปรงที่แบบเป็น ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะใส่ซิปหลังหรือว่า ซิปข้างก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่ากระโปรงนี้มันจะบานกว่าตัวที่แล้ว ลองทำดูนะคะ ใช้ผ้าก็ประมาณถ้าไม่ยาวมากก็2 เมตร 2 เมตรครึ่งอะค่ะ น่ารักค่ะ กระโปรงบาน เอวเล็กๆใส่สวย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
กระโปรงแพทเทิร์นตัวนี้ จะนำไปต่อยอดเป็นกระโปรง ชนิดบานๆได้หลายชนิดนะคะ อาจจะบานมาก ค่อนข้างมาก บานปานกลาง หรือว่าน้อย อาจจะทำเป็น บานน้อยก็อาจจะเป็น4ชิ้น อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วแต่เราดัดแปลงเอานะคะ ลองทำดูค่ะ เป็นกระโปรงที่ทำได้ง่ายมาก ใส่แล้วสวย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ